เมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกา ผู้แทนภาคประชาชน นำโดย นายอดุลสุภลักษณ์ ประธานคณะก่อตั้งจังหวัดแม่เสรียง และผู้ทรงคุณวุฒิในสาขาต่างๆ เข้ายื่นหนังสือต่อนายสิทธิชัยจินดาหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ณ ห้องรับรองชั้นสอง ที่ว่าการอำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยมีจุดประสงค์เพื่อต้องการให้พิจารณาการแยกพื้นที่อำเภอโซนใต้ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ออกมาตั้งเป็นจังหวัดแห่งใหม่ ในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้รับทราบ และจะดำเนินการพิจารณาตามหลักเกณฑ์การจัดตั้งจังหวัด รวมถึงเหตุผลความจำเป็นพิเศษ ทั้งทางภูมิประเทศ เศรษฐกิจ สังคม การปกครอง หรือความมั่นคง เพื่อให้มีความสอดคล้องกับแนวทางการบริหารภาครัฐ อันจะนำไปสู่ข้อสรุปที่ชัดเจน ต่อคณะก่อตั้งและประชาชน หลังจากนั้นจะส่งเรื่องให้กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยพิจารณาต่อไป